สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม Nissan Emperor ค่ะ วันนี้พบกับคันนี้ค่ะ Nissan Navara Pro 4X ราคา 1,149,000 บาทค่ะ และเพื่อเป็นการตอบแทนที่ตัว Nissan Navara Pro 4X ถึง 1 ล้านวิวคลิปที่แล้วค่ะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้กับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่อง AJI NEW CAR Family ของเราค่ะ โปรโมชั่นพิเศษนั้นก็คือใช้เงินออกรถเพียง 29,999 บาทค่ะ ผ่อน 20,240 บาท 72 งวดค่ะ เรามาดูตัวรถกันเลยค่ะ มิติตัวถังของรถค่ะ ความยาว 5,260 มิลลิเมตรค่ะ ความกว้าง 1,875 มิลลิเมตรค่ะ ความสูง 1,840 มิลลิเมตรค่ะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้ากันเลยค่ะ ด้านหน้าค่ะ เราจะเจอกับฟอนต์ของ Navara ด้านบนแบบนี้ค่ะ กระจังหน้าดีไซน์สวยค่ะ เป็นสีดำเงาเหมือนรังผึ้งดุดันมากๆเลยค่ะ ตัวโลโก้ค่ะของนิสสันค่ะ ตัวฟอนต์จะเป็นสีแดงค่ะ ไฟหน้าค่ะ เด่นสะดุดตาเลยค่ะ จะเป็นไฟหน้า LED 4 ดวงเลยค่ะ ดูดุมากๆเลย แล้วดีไซน์ใหม่ไม่เหมือนใครด้วยค่ะ ไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED ค่ะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED ค่ะ และตัวนี้ค่ะยังมาพร้อมกับตัวเรดาร์ค่ะ ตัวป้องกันการชนด้านหน้าค่ะ ด้านล่างค่ะ เราจะเจอกับ การ์ดกันชนด้านหน้าค่ะ ดีไซน์สวยดุดันมากๆค่ะ รับกับตัวกระจังหน้าที่เป็นดีไซน์สีดำสวยแบบนี้เลยค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างค่ะ เราจะเจอกับตัวที่เป็นครอบซุ้มล้อแบบนี้ค่ะ สีดำ ตัดกับตัวนี้ที่เป็นสีแดงค่ะ ล้อค่ะ ตัวนี้ค่ะ ยางจะเป็นยางของโยโกฮาม่าค่ะ จะเป็นล้อขนาด 17 นิ้วค่ะ เป็นล้อแม็กสีดำสวย ตรงกลางจะมาพร้อมกับตัวโลโก้ของนิสสันที่เป็นฟอนต์สีแดงค่ะ ตัวนี้ซีรีส์ยาง 255/65R17 ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมช่องระบายความร้อนค่ะ และที่สำคัญเลยตัวล้อแม็กนี้ทำมาให้มันเป็นสีดำเพื่อจะตัดกับตัวสีรถและเพิ่มความดุให้กับตัวรถค่ะ กระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงาค่ะ ตรงกลางจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยว ด้านล่างจะเป็นตัวกล้องค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องรอบคัน 360 องศาค่ะ และในตัว Nissan Navara Pro 4X คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับ Blind Spot ค่ะ ตัวเตือนระบบเตือนมุมอับสายตาค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงา พร้อมปุ่มกุญแจอัจฉริยะค่ะ แล้วเขาตกแต่งด้วยสติกเกอร์ลาย Kevlar แบบนี้ค่ะ ด้านบนค่ะ เราจะเจอกับแหลกหลังคาสีดำค่ะ ยาวแบบนี้เลย เป็นสีดำเงาค่ะ ด้านข้างค่ะ จะเจอกับบันไดด้านข้าง เป็นสีดำเพื่อให้เราขึ้นไปภายในห้องผู้โดยสารได้สะดวกสบายค่ะ เรามาดูช่วงล่างกันบ้างค่ะ เริ่มตั้งแต่ช่วงล่างด้านหน้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงค่ะ ช่วงล่างด้านหลังค่ะ ตัวนี้จะเป็นแหนบซ้อนพร้อมโช้คอัพค่ะ ทางฝั่งของผู้โดยสารตอนหลังหรือแถวที่2ค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูก็จะเป็นสีดำเงาค่ะ ตรงสติกเกอร์ก็จะเป็นลาย Kevlar ตรงนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็น4ประตูค่ะ ฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิง สติกเกอร์ของ Pro 4X ค่ะ และซุ้มล้อด้านหลังที่เป็นสีดำเหมือนกัน ด้านหลังค่ะ ล้อยางด้านหลังก็จะเป็นของโยโกฮาม่าเช่นเดียวกันค่ะ ซีรีส์ยางเบอร์เดียวกันเลย 255/65 R17 ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นล้อแม็กสีดำสวยดุดันหล่อๆแบบนี้เหมือนกันค่ะ จะเป็นโลโก้ของนิสสันที่เป็นฟอนต์สีแดง ด้านหลังจะเป็นดัมเบรกค่ะ เรามาดูในส่วนของท้ายรถกันบ้างค่ะ ในส่วนของท้ายรถค่ะ เริ่มตั้งแต่ ตัว ฝากระบะด้านหลังตัวนี้ค่ะ จะเป็นตัวเปิดที่เป็นสีดำด้านแบบนี้ พร้อมช่องเสียบกุญแจ และตัวกล้องช่วยถอยจอดค่ะ โลโก้ของตัวนิสสันค่ะ ก็จะเป็นสีดำเงา ตัวฟอนต์พื้นสีหลังด้านหลังจะเป็นสีแดงค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับ ทำตัวช่วยผ่อนแรงให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ ขึ้นมาด้านบนกันค่ะ ด้านบนค่ะ จากที่เราบอกไปก็จะมีแหลกหลังคาสีดำแบบนี้ shark fin ค่ะ ที่เป็นสีดำเงาค่ะ ไฟเบรกดวงที่3แบบ LED ค่ะ จะอยู่ทางด้านนี้เลย ในช่วงของตัวกระบะค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็สามารถบรรทุกสินค้าบรรทุกของได้เยอะมากๆเลย จุเยอะเลย และมาพร้อมกับตัวช่วยเกี่ยวของค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ด้านหลังของเขาค่ะ ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุด ไฟส่อง ป้ายทะเบียนค่ะ ไฟส่องสองฝั่งเลย ท่อด้านหลังก็จะเป็น เงาเงาแบบนี้ ด้านล่างค่ะ จะมาพร้อมกับยางอะไหล่ จะอยู่ด้านหลังตรงนี้เลยค่ะ ใช้งานได้ง่าย ไฟค่ะ ยังเราลืมไฟไปไม่ได้เลย เป็นไฟเบรก ไฟท้ายแบบ LED ค่ะ ฝั่งทางด้านนี้ทางฝั่งเดียวกันกับคนขับตรงนี้สติกเกอร์ก็จะเป็น Pro 4X ค่ะ ยางด้านหลังค่ะ ทางฝั่งคนขับก็จะเป็นโยโกฮาม่าตัวนี้จะเป็นทั้ง 4 เส้นเลยของโยโกฮาม่าและตัวล้อแม็กก็จะเป็นขนาด 17 นิ้วเช่นเดียวกัน ด้านหลังฝั่งนี้ก็จะเป็นดัมเบรกค่ะ ฝั่งของ ด้านข้างคนขับทางฝั่งผู้โดยสารตอนหลังตรงนี้ก็จะเป็นด้ามจับเปิดประตูสีดำเงาค่ะ มาพร้อมกับตัว สติกเกอร์ลาย Kevlar และตัวฟอนต์ Navara ที่เป็นสีแดงด้านนี้ค่ะ มีแบบนี้ให้ทั้ง 4 จุดเลยค่ะ ทางของ ฝั่งทางด้านคนขับค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูก็จะเป็นสีดำเงาพร้อมปุ่มกุญแจอัจฉริยะ และก็ตัวช่องเสียบกุญแจค่ะ กระจกมองข้างก็เช่นเดียวกัน ก็จะเป็นสีดำเงา ตรงกลางมาพร้อมกับไฟเลี้ยว ด้านข้างก็จะเป็นตัวกล้อง 360 องศา มาพร้อมกับ blind spot ให้ค่ะ มาทาง ล้อยางด้านหน้าค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นของโยโกฮาม่าล้อแม็กสีดำสวย ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมช่องระบายความร้อนค่ะ ซุ้มล้อสีดำ ตัดรับแบบนี้เลย สวยดุมากๆ และหล่อมากๆเลยค่ะ เราพาชม รอบรถ กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อขอบคุณคลิปที่แล้วที่ครบ 1 ล้านวิวค่ะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมนะคะ เป็นการขอบคุณเรามาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ดาว 29,999 บาทค่ะผ่อน 20,000 กว่าบาทค่ะ ผ่อน 72 งวดค่ะ และที่สำคัญค่ะ ตัว Nissan Navara ตัวคันนี้ค่ะ ราคา 1,149,000 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับโนได้ที่ 098-555-1558 ค่ะ เราจะได้ทำการส่งโปรโมชั่นและรายละเอียดเพิ่มเติมไปให้กับท่านผู้ชมค่ะ ถ้าไม่มีคนรับสายสามารถแอดไลน์มาที่เบอร์เดียวกันได้เลยนะคะ หรือจะมารับชมรถตัวจริงได้ที่โชว์รูม Nissan Emperor ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะส่งพิกัด ทิ้งไว้ให้ด้านล่างค่ะ ขอขอบคุณโชว์รูม Nissan Emperor ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้มาถ่ายทำและรีวิวตัว Nissan Navara พร้อมโปรโมชั่นพิเศษสำหรับครบรอบ 1 ล้านวิวค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของหนูด้วยนะคะ เพื่อจะได้ผลิตคลิปวิดีโอต่อๆไปค่ะ และที่สำคัญค่ะ ฝากช่องใหม่ของอาจิด้วยนะคะ เป็นช่องอาจิฟรีสไตล์ Family ค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ของช่องใหม่ไว้ให้ค่ะ สามารถกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องใหม่ของด้วยหนูด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เรามาย้ำโปรโมชั่นสำหรับ Nissan Navara Pro 4X ค่ะ เพื่อขอบคุณที่ครบรอบ 1 ล้านวิวค่ะ ตัว Nissan Navara Pro 4X ค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง 29,999 บาทค่ะ ผ่อน 20,240 บาท 72 งวดเท่านั้นค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงได้ที่โชว์รูม Nissan Emperor ได้เลยค่ะ หรือจะสอบถามรายละเอียดกับโปรโมชั่นพิเศษกับหนูได้ค่ะ โทรมาสอบถามได้ที่ 098 555 1558 ค่ะ หรือแอดไลน์มาเบอร์เดียวกันได้เลยค่ะ